สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ระวังคุก เรืองไกรแซะประยุทธ์ รีบนำค่าน้ำค่าไฟไปเสียภาษีให้ครบถ้วนถูกต้อง เรืองไกรแซะนายก รีบนำค่าน้ำค่าไฟไปเสียภาษี เตือนอย่าเชื่อเฟซบุ๊กศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรี โต้ข้อมูลคลาดเคลื่อน นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ อดีตสมาชิกวุฒิสภาหรือสว กล่าวว่าตนได้ส่งจดหมายขอให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตรวจสอบเฟซบุ๊กศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรี PMOC ที่ออกมาโพสต์โต้แย้งการอภิปรายของนางอมรัตน์โชคปมิตต์กุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ว่าการอยู่บ้านฟรี ได้ค่าไฟ ค่าน้ำฟรี ไม่ต้องเสียภาษีนั้น Facebook PMOC อาจเข้าใจและตีความประมวลรัษฎากรคลาดเคลื่อน โดยเฉพาะการอยู่บ้านพักทหารฟรี ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี ตามกฎกระทรวงที่ 136 โดยกฎกระทรวงนี้ได้ยกเว้นค่าเช่า ตามมาตรา 40 โดยมีเจตนายกเว้นการอยู่บ้านฟรีที่ทางราชการต้นสังกัดจ่ายค่าเช่าให้ หรือการอยู่บ้านพักของทางราชการต้นสังกัดที่ให้อยู่ฟรีโดยไม่เสียค่าเช่าเท่านั้น นายเรืองไกรกล่าวว่ากฎกระทรวง 136 จึงไม่ได้หมายถึงการอยู่บ้านพักของกองทัพบก ซึ่งไม่ใช่ส่วนราชการที่นายกรัฐมนตรีสังกัดดังนั้น Facebook PMOC จึงไม่อาจนำกฎกระทรวงที่ 136 มากล่าวอ้างเพื่อช่วยให้นายกพ้นข้อกล่าวหาของนางอมรัตน์ได้ นายเรืองไกรกล่าวอีกว่าเรื่องค่าไฟค่าน้ำที่ Facebook PMOC ไปอ้างคำพิพากษาฎีกา 21/2536 ว่าเป็นข้อเท็จจริงคนละตัวนั้นก็เป็นการโต้แย้งไม่ตรงประเด็นเนื่องจากสส.อมรัตน์อภิปรายถึงฎีกาดังกล่าวที่วินิจฉัยข้อกฎหมายตามประมวลรัษฎากรมาตรา 40 ว่าค่าไฟค่าน้ำแยกต่างหากจากค่าเช่าเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 ที่หมายความถึงค่าเช่านั้นยังให้หมายความรวมถึงประโยชน์ใดๆเช่นค่าไฟค่าน้ำด้วยในหนังสือที่ส่งถึงนายกรัฐมนตรีจึงเป็นเรื่องอธิบายการตีความกฎหมายตามประมวลรัษฎากรและกฎกระทรวงเพื่อให้นายกรัฐมนตรีเห็นว่า Facebook PMOC เข้าใจคลาดเคลื่อนและอาจทำให้นายกรัฐมนตรีมีปัญหาเรื่องการไม่เสียภาษีตามมาเรื่องนี้จึงขอแนะนำให้นายกรีบนำค่าไฟค่าน้ำไปเสียภาษี รวมทั้งนำมูลค่าที่ได้อยู่บ้านพักทหารฟรีไปประเมินเพื่อเสียภาษีด้วย และแนะนำให้หาคนที่รู้เรื่องบัญชีและภาษีอากรมาอยู่ข้างกาย นายเรืองไกรกล่าวอีกว่าประโยชน์ใดๆตามประมวลรัษฎากรเช่นค่าไฟค่าน้ำจึงถือเป็นเงินได้พึงประเมินที่ต้องนำไปเสียภาษีตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกาดังกล่าวด้วยบ้านพักที่อยู่ฟรีดังกล่าวยังพบข้อมูลค่ากำจัดปลวกจากเงินงบประมาณปี 2561 อีกจำนวน 172,056 บาทเงินจำนวนนี้จึงถือเป็นประโยชน์ใดๆที่ต้องนำไปเสียภาษีอีกด้วยทั้งนี้เรื่องการเสียภาษีเป็นหน้าที่ของบุคคลตามรัฐธรรมนูญมาตรา 50 วงเล็บ 9 ดังนั้นจึงขอให้นายกเสียภาษีให้ครบถ้วนถูกต้องอย่าไปเชื่อ Facebook PMOC หรือคนรอบข้างที่อยากเอาใจนายแต่ไม่ฉลาดเรื่องภาษีเพราะคนเป็นนายกถ้าหนีภาษีก็อาจติดคุกได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ